สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์เกมจากกล่องกระดาษลัง โดยมีสมาชิกคือ สามหกศูนย์สี่ สามหกศูนย์เจ็ด สามหกหนึ่งสอง และ สามหกสามสาม ค่ะ โดยเกมนี้มีชื่อเกมว่า บาสเกตบอลเกม เกมนี้เป็นเกมที่แตกต่างออกไปจากเกมบาสเกตบอลธรรมดา เพราะว่าเรามีห่วงให้ทั้งหมด หก ห่วง และมีที่ชูตสองฝั่งค่ะ โดยเป็นฝั่งละสี่ลูก และแบ่งเป็นสองสีคือสีเขียวกับสีน้ำเงิน เวลาชูตให้นำลูกบาสวางในฝาขวดน้ำ จากนั้นกดไม้ที่อยู่ตรงปลายลงพอประมาณและชูตบาสให้ลูกบาสเข้าห่วงค่ะ กติกาการเล่นคือแบ่งเป็นสองทีม คือทีมสีเขียวและทีมสีน้ำเงิน โดยได้ลูกบาสฝั่งละสี่ลูก หากทีมใดทีมหนึ่งยิงได้มากที่สุดและยิงลูกบาสหมดก่อน ทีมนั้นก็จะเป็นทีมที่ชนะค่ะ และทั้งหมดนี่คือสิ่งประดิษฐ์จากกล่องกระดาษ บาสเกตบอลเกม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ